การจัดการสินสมรสเนี่ยคู่สมรสจะต้องทำร่วมกันหรือเปล่าอะไรบ้างที่ทำคนเดียวได้แล้วอะไรบ้างที่ต้องจัดการร่วมกันวันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมทนายเพชรจากช่องsrisunglawก็อยู่ในช่วงของสินสมรส EP ที่ 3 แล้วนะครับในตอนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พูดแล้วว่าอะไรคือสินสมรสอะไรคือสินส่วนตัวแล้วอะไรคือหนี้สมรสทีนี้เรามาดูกันว่าในการจัดการสินสมรสที่ได้มาหลังสมรสหากคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการที่จะขายจำหน่ายจ่ายโอนบริหารจัดการเกี่ยวกับสินสมรสเนี่ยมันจะต้องขอความยินยอมจากคู่สมรสตลอดเลยหรือเปล่ามีอะไรบ้างที่มันทำคนเดียวได้อะไรบ้างที่จะต้องขออนุญาตและถ้าเกิดไม่ขออนุญาตเนี่ยผลจะเป็นยังไงไปติดตามชมได้เลยครับก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการบริหารจัดการสินสมรสเนี่ยโดยหลักแล้วคู่สมรสมีสิทธิ์กระทำการเองฝ่ายเดียวได้เพราะถ้าเกิดให้ทำไม่ได้เนี่ยนะครับคุณคิดดูสิเวลาจะไปซื้อของทีนึงก็ต้องขออนุญาตภรรยาก่อนจะไปทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ยก็ต้องขออนุญาตภรรยาต้องขออนุญาตสามีก่อนในการใช้ชีวิตมันก็คงจะไม่สะดวกใช่ไหมครับดังนั้นแล้วโดยหลักกฎหมายและการบริหารจัดการสินสมรสไม่ว่าจะเป็นการขายการซื้อการเช่าซื้อการกู้ยืมเงินบัตรเครดิตมันสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับเราจะไปซื้อมือถือสักเครื่องนึงเราก็ไม่ต้องขออนุญาตภรรยาถึงจะเป็นเงินสินสมรสแต่อย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับสินสมรสแล้วจะสามารถทำได้โดยไม่ต้องขออนุญาตมันมีนิติกรรมบางประเภทที่กฎหมายบอกว่าคู่สมรสจะต้องตัดสินใจร่วมกันทำร่วมกันถ้าไปตัดสินใจหรือไปทำคนเดียวโดยที่อีกฝ่ายไม่รู้ด้วยเนี่ยก็อาจจะถูกเพิกถอนได้นิติกรรมดังกล่าวอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1476 ซึ่งมีทั้งหมด 8 หัวข้อด้วยกัน 8 เรื่องที่จะต้องทำร่วมกันนะครับเรื่องแรกคือการจัดการอสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์อันอาจจำนองได้ในกรณีพวกทุกสำคัญต่างๆพูดง่ายๆเลยก็คือการขายอสังหาริมทรัพย์การแลกเปลี่ยนการขายฝากให้เช่าซื้อจำนองปลดจำนองอสังหาริมทรัพย์โอ้โหอันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะต้องให้ความยินยอมกันทั้งคู่แต่ถ้าเกิดเป็นสังหาริมทรัพย์เช่นสร้อยแหวนนาฬิกาเราจะเอาไปขายเอาไปขายฝากอะไรเนี่ยเอาแหวนเอาทองไปตึงเนี่ยอันนี้ทำได้นะครับสามีภรรยาไม่ต้องให้ความยินยอมถึงแม้ว่าจะเป็นสินสมรสต่อมาคือการจัดการทรัพย์สิทธิในอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สิทธิเนี่ยก็คล้ายๆกับสังหาริมทรัพย์นะครับมันเป็นเรื่องที่มันสำคัญเพราะว่ามันเป็นทรัพย์ชิ้นใหญ่เพราะฉะนั้นการจัดการทรัพย์สิทธิในอสังหาริมทรัพย์ก็ต้องอาศัยความยินยอมร่วมกันตัวอย่างเช่นการให้ภาระจำยอมสิทธิอาศัยสิทธิเหนือพื้นดินสิทธิเก็บกินหรือภาระติดพันในอสังหาริมทรัพย์คุณจะเอาที่ดินอสังหาริมทรัพย์ไปให้ภาระจำยอมคนอื่นเดินในที่ดินหรือให้สิทธิอาศัยคนอื่นอยู่ในอสังหาริมทรัพย์ตรงนั้นให้สิทธิคนอื่นมาปลูกสร้างบ้านอยู่ในที่ดินสินสมรสมันก็เป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมครับมันก็ต้องให้ความยินยอมจากคู่สมรสไม่งั้นก็อาจจะถูกเพิกถอนได้ข้อที่3คือการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์เกินกว่า3ปีเหมือนกันใช้เหตุผลเดียวกันมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับอาจจะเอาที่ดินสินสมรสไปให้คนอื่นเช่าเกินกว่า3ปีต้องขออนุญาตก่อนถ้าไม่ขออนุญาตเนี่ยเป็นอันตกไปทั้งหมดเลยนะครับไม่ใช่แค่บังคับได้แค่3ปีเป็นอันถูกเพิกถอนได้ทั้งหมดแต่ถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ให้เช่ารถยนต์ให้เช่า กล้องให้เช่าปืนอะไรเนี่ยให้เช่าได้โดยที่ไม่ต้องรับความยินยอมจากคู่สมรสถึงแม้จะเช่า5ปี10ปีก็ทำได้ข้อที่4ให้กู้ยืมเงินอันนี้ก็ต้องขอคู่สมรสก่อนอันนี้ชัดเจนตรงตัวเลยนะครับเรื่องสำคัญมากไม่ใช่มีสินสมรสเป็นเงิน10ล้านก็ให้คนอื่นเขายืมหมดเลย10ล้านเนี่ยมันไม่ได้มันต้องขอคู่สมรสก่อนนะครับข้อ5คือการให้โดยเสน่หาก็คล้ายกับการกู้ยืมแต่หนักกว่าอีกคือไม่ใช่คุณเอาเงิน10ล้าน5ล้าน20ล้านไปให้เมียน้อยไปให้ใครก็ไม่รู้ที่คุณถูกใจโดยไม่ปรึกษาคู่สมรสก่อนนี้แบบนี้ไม่ได้นะครับยกเว้นว่าเป็นการให้พอสมควรแก่ฐานะการกุศลเพื่อการสังคมหรือตามหน้าที่ทางจรรยาให้การอุปการะเลี้ยงดูลูกติดหรือว่าให้เงินช่วยเหลือเด็ก500 1,000ทำบุญหรือใส่ซองเวลาไปงานบวชงานแต่งงานศพต่างๆเนี่ยเล็กๆน้อยๆตามสมควรแก่ฐานะอันนี้ก็ให้ได้โดยที่ไม่ต้องไปขอความยินยอมนะครับต่อมาข้อ 6 คือการเอาสินสมรสไปเป็นหลักประกันก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเอาบ้านเอารถเอาที่ดินไปเป็นหลักประกันให้คนอื่นก็อาจจะถูกยึดได้อันนี้ก็ต้องขอความยินยอมก่อนถ้าเป็นการค้ำประกันในนามส่วนตัวเนี่ยอันนี้ทำได้ไม่ต้องขออนุญาตคู่สมรสก่อนแต่ก็จะมีผลผูกพันแค่ตัวคู่สมรสฝ่ายที่ไปค้ำประกันนะครับข้อที่ 7 คือการมอบข้อพิพาทให้อนุญาโตตุลาการวินิจฉัยอนุญาโตตุลาการมีหน้าที่ในการระงับข้อพิพาทคล้ายๆศาลแต่ว่ากระบวนการยุ่งยากซับซ้อนแล้วก็ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญมากกว่าการไปศาลเพราะฉะนั้นแล้วเวลาจะไปอนุญาโตต้องได้รับความยินยอมจากสามีหรือภรรยาก่อนแต่ถ้าไปศาลคู่สมรสมีสิทธิ์ไปฟ้องคดีเกี่ยวกับสินสมรสเพื่อจัดการรักษาสินสมรสได้ด้วยตัวเองไม่ต้องขอความยินยอมจากคู่สมรสก่อนแต่ถ้าไปอนุญาโตต้องขอก่อนที่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา1477ต่อมาข้อที่ 8 คือประนีประนอมยอมความเกิดว่ามีรถชนกันไปมีปัญหากับคู่กรณีแล้วทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันเนี่ยสัญญาประนีประนอมยอมความทำให้ได้สิทธิ์ก็ได้เสียสิทธิ์ก็ได้มันเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นกฎหมายก็เลยบอกว่าจะต้องได้รับความยินยอมก่อนอันนี้คือนิติกรรม8ประเภทที่กฎหมายบอกว่าคู่สมรสต้องทำร่วมกันถ้านอกเหนือจากนี้ทำได้หมดเลยโดยที่ไม่ต้องได้รับความยินยอมจากคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งจะทำไปแล้วจะโดนตีหัวแตกหรือเปล่านี้ไม่รู้นะครับแต่ตามกฎหมายแล้วมันทำได้ แต่แล้วนี้แบบของการให้ความยินยอมเป็นยังไงแบบของการให้ความยินยอมเนี่ยกฎหมายไม่ได้กำหนดไว้นะครับจะยินยอมด้วยวาจาส่งไลน์ส่งเฟซคุยโทรศัพท์ทำเป็นหนังสืออะไรเนี่ยกฎหมายบอกว่าสามารถนำสืบได้หมดเลยว่ามีการให้ความยินยอมยกเว้นการทำนิติกรรมบางประเภทที่กฎหมายบอกว่าต้องทำเป็นหนังสือจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่เช่นการซื้อขายที่ดินการเช่าเกินกว่า3ปีการให้ความยินยอมก็ต้องทำเป็นหนังสือเช่นเดียวกันตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา1479ทีนี้เรามาดูปัญหาที่มันเกิดขึ้นบ้างนะครับถึงแม้กฎหมายบอกว่าการทำนิติกรรมเกี่ยวกับสินสมรสเนี่ยมันจะต้องให้ความยินยอมก็ตามถ้าสินสมรสอยู่ในความครอบครองของฝ่ายไหนผมสมมุติว่าเงินในบัญชี5ล้าน10ล้านนาฬิกาสร้อยแหวนเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสที่เขาจะแอบไปทำกันโดยที่เราไม่รู้เพราะมันติดตามยากครับเงินในบัญชีโอนไปให้เมียน้อยซื้อบ้านให้เมียน้อยอะไรเงี้ยก็เจอกันเป็นประจำถ้าเกิดปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งถ้าตรวจพบนะสามารถฟ้องทั้งตัวคู่สมรสแล้วก็ผู้ได้รับประโยชน์จากนิติกรรมตัวนั้นเพื่อเพิกถอนนิติกรรมดังกล่าวเพื่อให้ทรัพย์สินดังกล่าวกลับมาอยู่ในกองสินสมรสเหมือนเดิมตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา1480 ซึ่งในตอนหน้าผมจะมาพูดถึงข้อกฎหมาย แล้วก็เทคนิคทางปฏิบัติเกี่ยวกับการฟ้องเพิกถอนนิติกรรมการสมรสก็ยังไงก็ติดตามรับชมกันโอเคสำหรับในตอนนี้ผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะได้ประโยชน์จากการฟังคลิปนี้นะก็พอรู้แล้วเนาะว่าเฮ้ยเรามีคู่สมรสเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราทำได้มีอะไรบ้างที่เราจะต้องไปขอเขาก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เพื่อนๆและผู้สนใจทุกคนนะครับหากถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง srisunglaw ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงนี้ก่อนสวัสดีครับ